ยังเจ้ามาต้องเจอกับฉันฮะเอี้ย อี ไม่นะฮะ
เพลงดาบกุชชี่เบลงูมันเลื้อยเข้ามาข้างหลังอ้อ
ยะ นี่นะ คาถานินจา อึบเลิงระบำกุชชิเบล งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ข้างหลัง เย่เย่ นี่นะ ยะ เออ
เราเราเรา
เนี่ย
นี่นะ
เออ
อืมเพลงดาบกุชชี่เบลงูมันแทงข้างหลัง
เพราะ
<laughs> เพราะพวกเรา
พวกเรา
คือ
คือ ซามูไร
ซามูไรนักรบมังกร
นักรบมังกร
หรือว่านินจาวะ <laughs> นินจาหรือซามูไร
เอาละผมก็กราบสวัสดีสวีดัตมีรัก Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม FRESER โลกเกม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะฮะ โอ้โห ก็มาอยู่อันดับสามของ ของของเกมอะ ปัง <laughs> โอเค โดดตรงนี้เลยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวชุดสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมนี่ครับ โอ้โห อย่างสวยนะฮะ ก็จะมารีวิวชุดของผู้หญิงละกันนะครับผม ชุดผู้ชายยังไม่ได้อยู่นะฮะ ก็ต้องเก็บขั้นต่อไปนะครับผม โอเค ถือว่าแบบเป็นชุดที่ออกแบบมาได้สวยมากๆเลยนะครับผม มีเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะ โอ้โห เอฟเฟกต์มังกรออกมาจากด้านหลังนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ โคตรถูกใจผมเลย โดดตรงนี้แหละ นี่เจอปืนแล้ว เอ เค แล้วก็อะไร ไอซ์วอล ไม่มีคนมา ห่อเกาะสาม เฟียวจ้า เฮ้ย เฮ้ยมีกล่องมาว่ะ โอ้โห กล่องมา drop ต่อหน้าเลย สวยครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นปืนนี้แล้วกันนะครับ โอเค ได้ ice wall มาโคตรเยอะเลยอ่ะ ice wall โคตรเยอะ เดี๋ยว มีคนยิงกันอยู่ข้างหน้าเรา โอ้ยโอ้ยโดนตุย โดนตุย โดนตุยแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ผมว่ามันอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ย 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 ผีหลอก เฮ้ย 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 ผีหลอก ผีหลอก ผีหลอกทุกคน โอ้โห <laughs> วาร์ปไปหลังได้ อ้าว แตกไปอีก เคสวยได้ทอมสันมาแล้วนะผม โอ้ได้ทอมสัน มาอีก อุ้ยอุ้ยคม คมเหรอ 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 เก็บไปสามอะ มาทีละตัวมาได้ผมบอกแล้ว ขอแค่อย่าลุมก็พอ นะฮะ เอ๋ มีคนหรือเปล่า โอ้โห red zone red zone ทุกคนเอ้ย บ้านฟาร์มมันต้องมีคนดิวะ ตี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 มาดิ โอ้โห ไม่มีคน แสดงว่ามันฟาร์มไปแล้วนะฮะ อีมันต้องมีคนสักคนวิ่งขึ้นมาดิวะ ฮัลโหล เฮ้ย นั่นไง อุ้ย จะหลบทำไมวะ เฮ้ย จะหลบทำไมวะ ฮะ โห เสียดายอ่ะ เสียดายอ่ะ โคตรเสียดายทุกคนเลย ขอหัว ขอหัว หัวไง หัวไง <laughs> เอาดิ โอ้โห จัดหัวไปนะครับผม นี่เต้น เต้นโยกโชว์เลย อ๋อมาเล่นกินกองสรองกองแกงนะครับ เฮ้ย มีคนเข้ามาว่ะ อ้าว มาบวกอะไรกันอยู่ตรงนี้ วิ่งชาร์จเลยฮะ วิ่งชาร์จเลย งอ ขอโทษที่เข้าไปเป็นมาริกิกองนะ โอเค เรามาทางนี้แล้วกัน มา ได้หมดอะได้หมดอะมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย หมด หมดพอดี เฮ้ย มัน อ้าว อ้าว ดูคนดูยี่สิบเอ็ดอะ เฟี้ยวปะ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ที่อัพเกาะขออัพแล้วกัน มันวิ่งไปบนบ้านบ้าน หัวแตกหัวแตกหัวแตกบอกแล้ว รุดหัวรัวๆเลยจ้า อุ้ยเก้าคิวแล้วทุกคน เดี๋ยวมีคนยิงกันอยู่ทางนี้ อุ้ยค่อยเกิน ค่อยเกิน แตกไปอีกสิบคิว เหลือหนึ่งหนึ่ง มาครับผมมังกรสาวคึกขนอง อีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นว่ะ เราจะค่อยๆไปแล้วกันครับผม รู้จักสายย่องเปล่า
มีมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมี เอ็ม เจ็ดเก้า ทุกคนระวังระวัง วิววิว เอ็ม เจ็ดเก้า วิ เจอ เอ็ม โฟร์ แล้วเจอ เอ็ม โฟร์ เข้าแล้วเต้นรอชิวๆไปนะครับผม โอ้โห ผมว่าผมจะดันเข้าแล้ว มาดิ มาดิ โอ้ยสั่งเยอะอะ เฮ้ย อุ้ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา โอ้โห ไม่ธรรมดาทุกคน มันมีระเบิดว่ะ อุ้ย ไม่ธรรมดา ไม่อยากจะเสีย โอ้ ใจจริงก็เล่นปืนชาร์จดีวะ ฮัลโหล จะได้สิบเอ็ดคิวหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย เฮ้ย อย่ายิงมา อย่ายิงมา อุ้ย โอ้ย โอ้ย นิดเดียวเท่ๆโอ้ยทีบี ทีบีนิดเดียวเท่ๆโอ้โหเกือบยิงหัวได้แล้วโอ้ย นิดเดียว นิดเดียวเท่ๆโอ้โห
Summer.